พร้อมบวก
พร้อมพร้อมพร้อมเสมอ
ไปเลยจ้า
อ่ะเครียดขนาดไหนครับที่เจอดราม่า
โอ้โห
คือเรายังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่แบบว่า
เอา เหรอ
แบบแบบอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบให้มันชี้แจงนิดนึงอะไร
ต้องพูดใช่ไหม ได้ได้อันนี้อันนี้พูดส่วนตัวก่อนว่าจริงๆไม่อยากให้ประเด็นนี้มันถูกไม่อยากให้ประเด็นนี้ถูกฟื้นขึ้นมาอีก ต้องบอกว่าเป็นความเจ็บปวดอันนี้เป็นความ รู้สึกรู้สึกไม่ดีอ่ะ กับ กับสิ่งที่มันออกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่โดนเราก็ มานั่งนึกอะไรอย่างเงี้ยครับมันนั่งนึกย้อนว่า เออเราเรา รู้สึกไม่ดีกับคำพูดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมทั้งที่ แบบน้องๆที่เราไปคอมเมนต์เนี้ยเป็น เป็นน้องผู้ชายที่สนิทแล้วก็แบบเป็นแมนแมนทั้งคู่แล้วก็สนิทกับเราอะไรเงี้ยแต่แต่เข้าใจใน ในแง่มุมที่มันเกิดขึ้น
อืม
ก็เสียใจครับ
อืม
เป็นเป็น เป็นบททดสอบหนึ่ง ใน ในชีวิตอยู่เหมือนกันที่ ที่ต้องพาจิตใจผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมใน
ตอนที่อืม นี่รีบ
ต้องเลยต้องอยู่แล้วอันเนี้ยก็ก็เรียกว่ามันเป็นบทเรียนแหละ
อืม
เป็นบทเรียนของตัวเองเลยว่าแบบ เรื่องของการคอมเมนต์เรื่องอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำที่มันจะไปกระทบจิตใจกับคนที่อ่านแล้วจะรู้สึกอะไรเงี้ยครับก็มานั่งคิดอยู่ตลอดว่า เออเรา ไม่น่าเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็มี หลายๆอย่างที่รู้สึกว่า คนจะบอกว่าตัวเราเองเป็นเป็น คนแบบนั้นแบบนี้อันนี้ก็อยากจะพูดในส่วนตัวนิดนึงเพราะว่าไม่เคยไม่เคยรู้สึกที่แบบ จะเหยียดใครหรือว่า รู้สึกไม่ดีกับใครเลยอันนี้เป็น สิ่งที่เจ็บปวดอย่างหนึ่งคือคนที่อาจจะไม่ได้รู้จักเราแต่ว่า แต่ว่าว่า ด่าเราว่าเราที่แบบ หนักๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เสียใจเพราะว่าไม่อยากให้คน ที่กำลังเห็นเราแล้วก็เข้าใจเราผิดอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า ก็ดีใจที่ได้พูดนะอันนี้ประเด็นนี้ว่าเราไม่ใช่คนแบบ
อืม ตอนที่เห็น feedback มันมันตีกลับเข้ามาตอนนั้นคือเรา
ไม่ใช่คนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
นอยไหม
ทราบข่าวได้ไงอะคะพี่ พี่เกรท
อะไรนะฮะ
กระแสที่มัน ตีกลับเข้ามาว่าแบบมันมีกระแสลบเกี่ยวกับคอมเมนต์นั้นของเราอะไรเงี้ย
feedback feedback ที่มันตีกลับเข้ามาหลัง
เราทราบได้ไงครับพี่
อืม น้องน้องน้องแก๊ปอะครับเป็นคนบอก
อืม
ที่ไปไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยบอกว่าพี่มันจะดราม่าไหมเลยผมก็แบบ
อืม
เออก็เห็นแล้วก็แบบ เอาละงานเข้าแน่เลย
เออ
ก็เลยก็เลยบอกว่าเออลบดีกว่าอะไร
แต่จริงๆ
เออ
ใช่
เจตนาเราไม่ได้มีอะไร
คือก็ต้องพูดจริงเจตนาเราไม่คิดจะเหยียดใครอยู่แล้วนะครับแต่ก็เป็นเรื่องของการ แซวกัน กับน้องผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เข้าใจได้ว่าเออมันก็พอมันออกไปแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องเซนซิทีฟอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็เข้าใจแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่เหมาะสมก็คิดว่า ไม่ควรเกิดขึ้น
หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นคือมัน
แต่กับตัวน้องที่เราไปแซวนั่นเขาไม่ได้ติดใจอะไร
ไม่ได้ติดใจเลยครับไม่ได้ติดใจเลย
หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นคือ
พี่เกตพี่เกต
พักเรื่องโซเชียลไปเลยป่ะคะพี่เกตหรือว่ายังเข้ามาอ่าน feedback อยู่เรื่อยๆไม่อ่านเลย
อ๋อไม่อ่านไม่อ่าน เจ็บปวด
หน่อยละ
<laughs> ไม่คือคือคือผมว่ามันเป็นวิธีการเป็นวิธีการผ่านหนึ่ง ที่เราต้องต้องผ่านมันไปเนาะเราก็ต้องมายอมรับกับตัวเองก่อนว่าเออเราเสียใจนะแล้วเราก็ พอเราเสียใจเราก็ต้องขอโทษแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไม่เหมาะสมตรงไหนก็เลยต้องต้องขอโทษผ่านสื่อนั่นแหละที่ออกไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ เออเป็นเวลาของการที่แบบดูใจตัวเองละก็เห็นคอมเมนต์บ้างแต่ก็ พักก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้เล่นโซเชียลช่วงนั้นอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็แบบ ถือว่ามันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่จะทำให้แบบ เราผ่านมันไปแล้วเราก็จะเข้มแข็งขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณ
ทำให้หลังจากเนี้ยไม่กล้าไปคอมเมนต์ใครแซวใครเลยปะ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นก็ยังคงแซวปกติแต่ว่า เรื่องแบบนี้คงคงไม่เล่นอืม
คือระวังมากขึ้น
ก็คือเวลาจะคอมเมนต์ก็คือต้องอ่านทวนว่าอ่านนี้ได้ไหมผ่านไหมใช่ไหมถึงค่อยคอมเมนต์
อะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ก็ก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ พอมันเป็นเรื่องของ Public ในเรื่องของคนส่วนใหญ่แล้วผมว่าไม่ว่าจะเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆหรือแม้ว่าเราจะเล่นกับเพื่อนที่เราสนิทก็ตามแต่ว่าคนที่เราเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันก็ อาจจะมีคนอื่นที่ไม่ได้รู้จักเราจริงๆและไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เรากับเพื่อนเราเป็นยังไงเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ผมว่า ก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือคนมีชื่อเสียงเรื่องนี้เป็นการบ้านที่เราจะต้อง เก็บไปคิด
อืม
ใช่ก็ก็ยังคงเป็นตัวเองแบบนี้แต่ว่าอะไรหลายอย่างก็ต้องระวังตัวมากขึ้นครับ
อย่างการบ้านของที่เราบอกว่ากลับไปคิดนี่คืออย่างเรื่องประเด็น
คือคือมีกล้าแซว
sensitive ในยุคนี้ที่มันแบบว่าบางอย่างมัน
อือฮึ
โซเชียล
sensitive มากเงี้ยพี่เกรทเราต้องเข้าไปศึกษายังไงบ้างคะว่าอะไรที่มันควรพูดไม่ควรพูด
คือผมว่ามันเริ่มต้นจากข้างในของเราอะเพราะว่าถ้าเกิดส่วนหนึ่งผมสบายใจตรงที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบ เหยียดหรือไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบตำหนิหรือด่าว่าคนอื่นดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรามั่นใจว่าเราเป็นแบบนั้นแต่ว่า ประเด็นคอมเมนต์ในเรื่องของการแซว อะไรพวกนี้ที่อาจจะเกิดผลกระทบได้อันนี้ก็ต้องต้องมีสตินิดนึงในการในการเล่นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
มีแบบ moment แบบเวลาจะกลับมาแซวใครพิมพ์พิมพ์ปุ๊บอ่านก่อนทบทวนแล้วลบพิมพ์ใหม่อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ถ้าหมายถึงว่าในในในโซเชียลที่ออกไปแบบใน ไอ จี อะไรเงี้ย ก็มีบ้างนะแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บมาซีเรียสขนาดนั้นแต่แน่นอนว่าต้องระวังมากขึ้นอืม
ครับแล้วสภาพจิตใจของเราอะตอนแบบกว่าจะกลับมาได้พี่แบบมีกำลังใจ
นอยไปประมาณวันหนึ่งอะ แบบหนักๆอะไม่ไม่หมายถึงว่าแบบ
วันเดียว
ก็ก็ต้องยอมรับกับตัวเองนะว่าเออ คิดถึงโซเชียลเหมือนกันนะแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ประเด็นสำคัญที่ที่มันอยู่ในใจเราในตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าคนที่คนที่ติดตามเราแล้วก็เห็นว่าเราอาจจะเป็น แบบอย่างหรือว่าเห็นว่าเราคือเขาเขาเขารักเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราอะสิ่งนี้คือสิ่งที่เสียใจที่สุดที่ทำให้แบบเขาอาจจะเข้าใจเราผิดว่าเออทำไมพี่เกรทเป็นคนแบบนั้นแบบนี้อันนี้ก็ขอพูดว่าผมกล้าพูดได้เลยว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกมันเป็นการคอมเมนต์ที่คึกคะนองแล้วก็เล่นเล่นกับน้องเท่านั้นเอง
พอเราได้ขอโทษแล้วแฟนๆก็เข้าใจเราก็มีส่วนทำให้เรากลับมา
ใช่ คือ คืออย่างแบบแฟนคลับผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่า ว่าคอมเมนต์นั้นน่ะ เจตนาเราคืออะไร
แซวแซวเล่นอะไร
ส่วนใหญ่จะจะรู้ ใช่แต่ว่าคนคนที่ไม่รู้ก็ก็อยากอยากบอกให้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะอะไรเงี้ยครับอืม
มันเป็นเกรทวรินทรคนเดิม
ยังเป็นเหมือนเดิมเป็นคนดีคนดีคนน่ารักเหมือนเดิม
คนดีที่ไหน
ใช่อะไรอย่างนั้น
ครับ
เออ
เขาถาม เขาถามเรื่องคนอื่นได้ไหมครับ
เรื่องคนอื่นเหรอเรื่องใครอ่ะ
เรื่องน้องเต้ยเห็นเขาบอกว่ามีมีหนุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราพอรู้ไหมครับในแก๊งเรา
เตอร์ไหน
เต้ยจริน
เตอร์จรินไง
มีเหรอ
ตอนนี้แบบคน
อืม
เออ
เปิดวาร์ปหนุ่มนักกีฬาคนนั้นแล้ว <laughs> เขามีแซวๆกันไหมกลุ่มเพื่อนเรา
อ่ะไลน์หาเต้ย น้องอยู่เดนมาร์ก
ไม่รู้
อ่า
เออ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ได้ได้ได้เจอน้องบ้างไหมครับ
ไม่ได้เจอเต้ยเลยนะเออ
เอาเหรอ
อืมแล้วเรารู้จักกับ
แต่ไม่รู้ข่าวด้วยไม่รู้ข่าวด้วยจริง
แล้วเรารู้จักกับฝั่งผู้ชายแฟนของเต้ยไหมฮะ
ๆไม่รู้ไม่รู้ข่าว
ไม่รู้จักด้วย
ถามว่าน้องมีคนคุยไหม
เลย ไม่รู้ เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย เห็นไหมเวลาถามเรื่องคนอื่นกระซิบก่อนดิ
อ่า
เออใช่
แล้วพวกแก๊งเราพอรู้แล้วเนี่ยตอนนี้จะไปแซวน้องเขาไหมครับ
อ๋อไม่แซวหรอกแซวทำไมก็เขาถ้าเกิดว่าเต้ยเขา น่ารักและ happy ก็ก็ต้องยินดีกับเขานะใช่
อืม
อืม
แล้วเราล่ะครับ
ไม่มี ไม่มีอะไรเนาะ
นะวนเข้าเรื่องตัวเองอะ
มีไหมล่ะ
ไม่มีโอ้โหใสๆเลยเนี่ย
เสียงไม่ตอบจังอะ
เสียงกระเสาแล้วนะ
ใช่เพราะเรา
ไม่มี
เสียงเสียงสูง
เออ ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มีหรือยังไม่เปิด
อะไร ไม่บอกกับไม่มีมันก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ไม่มีไม่มีก็ตอนนี้แบบว่า กำลังจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ในการทำงาน
กำลัง
เริ่มต้นรักใหม่
กำลังเริ่มต้นดูใจ
พวกเราเนี่ยเล็งกันแต่เรื่องนั้นอ่ะ ไม่คือก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็แบบ แต่เพื่อนๆก็มีกันหมดแล้วก็รู้สึกเออก็ อืมเห็นเพื่อนแบบว่ารักกันเนาะกับ
ทานไหม
แฟนๆของเขา
อิดไหม
รำคาญมากกว่าอิดนะฮะ
เหม็นเหม็นบ้างไหมเหม็นเหม็นบ้างไหม
ไม่เหม็นหรอกเห็นเพื่อนแบบมีพฤติกรรมที่แปลกไปแล้วก็แบบอืมนะมึงมึง
โดยเฉพาะโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะคุณประกรณ์
เห็นป่ะผมไม่ต้องพูดเลย
อ่า
แต่เขาบอกแล้วว่าเขาตั้งใจจะอวดอยู่แล้วอะฮะ
อ่าเขาเขาเขาเป็นของเราเขาตั้งใจ
ใช่เขาเขาเป็นคนตรงๆแบบนั้นอยู่แล้วเขาเขาก็ยังมาสงสัยเฮ้ยกูคลั่งรักตรงไหนวะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
เขาเขาไม่รู้ตัวบอกอ๋อมึงไม่รู้ตัวเหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่คือเขาก็ชัดเจนไงแสดงในความในความรักของเขาซึ่งก็น่ารักผมก็เข้าไปกดไลค์ตลอดแซวตลอดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไม่อยากมี moment แบบนั้นบ้างเหรอคะ
ตอนนี้ยังเฉยๆครับยังเฉยๆเออ
ค่ะ โปรโมชั่นแม่กุ้งก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ
เก็บไว้ก่อน
เออ
ต้องเพิ่มไหม
ทองทองเตรียมแจก
หรือว่าต้องเพิ่มยอดต้องเพิ่มยอดไปไหม
เพิ่มเงินอัดฉีดไหมทองอัดฉีด
เพิ่มดีไหม
ดี
เออ
อ่าเพิ่มเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวบอกเจ๊กุ้งนะ
เจ๊กุ้ง
เจ๊กุ้ง
ใช่ใช่
เจ๊กุ้งร้องไห้แล้วอยากได้หลาน
ครับ ถามอยู่เรื่อยๆ
เออ
ครับ
เขาเขามีแบบว่าแบบเร่งเราไหมเกรท
ครับ จริงๆมีพ่อพ่อที่พ่อที่เร่งนิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
เร่งว่าพ่อบอกว่า
พ่อพ่อกับแม่จะเข้าใจเรา
ค่ะ
พ่อบอกว่า
เขาบอกว่า
บอกว่าเมื่อไหร่จะมีเมียอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอ้ยอะไรนะพี่ไม่ได้ยิน
<laughs> เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีอะไรอย่างงี้เออแต่เราก็แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเราแล้วก็รู้จักนิสัยใจคอเราเป็นอย่างดี
อ๋อ
มีแนะนำ
แล้วพ่อก็พูดว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่มีหรอกพ่อพูดอย่างงี้
อืม
มีแนะนำแบบลูกเพื่อนอะไรเงี้ยลูกเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ให้รู้จัก
มีบ้างนะครับมีบ้างแต่แต่ผมก็แบบไม่ได้ไม่ได้อะไรใช่
เออคือชอบหาเอง
ชอบหาเองมากกว่า
อ่า
ขึ้นขึ้นมาตอบมาตอบนะ
โอเค
ใช่ ขอบคุณครับ พี่ๆเขียนดีๆนะครับ
ค่ะ